โค้ชอวยหรือเปล่าโค้ชปูอวยเกินไปหรือเปล่าอวยนักเรียนตัวเองอะไรเงี้ย
เออ
คือกูไม่ได้อวยโอเคเนี่ยซิกแพคพี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคือชี้ลูกซิกแพคของเขาอ่ะว่าคือเนี่ยมึงแม่งซิกแพคออกมาแล้วแล้วนี่คือเส้นเลือดแบบเฮ้ยเป็นโรคใหม่นะที่ยุคปัจจุบันเป็นกันเยอะขึ้น ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับนี่คือ Formula X ครับเป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผมถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับบอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจักรินบุญลา
เย้ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการดีๆ Six Pack Project Podcast ของพวกเรานั่นเองครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างแบบจริงๆจังๆแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับผมก็รู้วิธีการในการสร้างกล้ามเนื้อรู้วิธีการในเรื่องของการลดไขมันกันแบบจัดเต็มแล้วรู้วิธีการกินรู้วิธีการอยู่รู้วิธีการใช้ชีวิตต้องเดินอย่างไรถึงจะผอมใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่มีอาการที่เรียกว่าไม่พึงพอใจในรูปลักษณ์ของตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะทำได้ดีแล้วก็ตามจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นแล้วก็ตามจะมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ตามแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นมันถึงได้ดีกว่าเราทั้งที่เราก็เริ่มพร้อมกับมันหรือบางทีเราทำไมยังไม่ผอมสักทีนึงยังไม่มีซิกแพคสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์คลาสสิกที่เราก็จะเจอกันอยู่ในกลุ่มของนักเรียนของเรา
ฝ้ายก็เคยเป็น
อ่าเป็น
คือคือ คือตอนนั้นอะผอมแล้วผอมเลยนะ
อืม
ผอมแต่คือพอส่องกระจก
อ่าฮะ
มันเห็นตัวเราอ้วนว่ะ
ครับ <laughs> อันนี้อ่าแชร์ก่อนก็คือ
จริง คือ คือ คือเห็นเราในกระจกอะอ้วน แต่พอรูปถ่ายออกมา
อืม
ผอมผอม
ใช่คืออย่างเช่นตอนที่โค้ชฝ้ายไดเอทไปประกวดใช่ป่ะแล้วก็จะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบโอ้ยลีนมากแล้วผอมมากแล้วผมก็จะบอกเสมอบอกว่าร่องสิบเอ็ดอะชัดแล้วนะเส้นเลือดเนี่ยโอ้โหมันเดินแบบเยอะและแขนนี่ก็คือยับเลยแต่โค้ชฝ้ายยังรู้สึกว่าตัวเองอ้วนอยู่ยังรู้สึกไม่พึงพอใจกับมันทั้งที่คือบางทีอ่ะ ก็เราก็ลีนมากแล้วถ้าเกิดว่าเห็นตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยคือโหน้ำหนักลงไปพรวดแล้วใช่ไหมแล้วก็ body fat มันก็น้อยมากแล้วแต่ทำไมเรายังรู้สึกว่าเรายังอ้วนอยู่ อ่านั่นเป็นเพราะว่ามันเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งในจิตใจของเรา ซึ่งบางคนเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นแบบชั่วคราวบางคนเกิดขึ้นแบบโอ้โหเกาะติดแบบยึดออกไม่แบบเอาออกไม่ได้นะครับอาการนั้นนะมันมีชื่อว่า body dysmorphia disorder
อื
คือเป็นอาการที่ไม่พึงพอใจในรูปร่างและก็ภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างตอนนั้นนะผมบอกว่าโค้ชฝ้าย
ม
แฟต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันลีนสุดๆแล้วมันโหมันอย่างแห้งแล้วแต่โค้ชฝ้ายรู้สึกว่ามันพอเหรอมันดีเหรอรู้สึกว่ายังอ้วนขึ้นอยู่เลยยังรู้สึกว่ายังอ้วนอยู่เลยโค้ชอวยหรือเปล่าโค้ชปูอวยเกินไปหรือเปล่าอวยนักเรียนตัวเองอะไรเงี้ย
เออ
คือกูไม่ได้อวยโอเค
ไม่เราคือท
คือผมไม่ได้อวย
ทางนี้ก็คือไงไม่ได้ถ่อมตัวคือกูเห็นตัวกูอ้วนจริงๆโว้ย <laughs> เออ
เออนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเลยเป็นการแบบถกเถียงกันว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะไอตัวเราอ่ะเราก็เห็นว่าเขาลีนแล้วใช่ป่ะและที่สำคัญเลยคือไปประกวดปุ๊บเป็นไงได้ที่หนึ่งได้แชมป์
อืม อืม เออ
แต่คนที่ได้แชมป์กลับรู้สึกว่าตัวเองอ้วน
ไม่ไม่ไม่แต่พอแต่พอเห็นภาพที่ออกมาเวลาถ่ายออกมาว้ายผอมเกิน <laughs> เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็จะมีนักเรียนอยู่หลายคนเหมือนกันเอาที่เห็นหลักๆที่แบบจะๆเลยนะคือพี่ป้อม พี่ป้อมเนี่ยเป็นพ่อบ้านคนหนึ่งแล้วก็คืออ้วนมาตลอดชีวิตใช่ป่ะทีเนี้ยผมจับพี่ป้อม lean เว้ย lean จนกระทั่งตัวเขาอะ body fat อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เส้นเลือดเดินท้องเลยืนะเส้นเลือดเดินพาแบบพาดขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
อ ม โอ้
แต่พี่ป้อมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองผอมหรือว่า lean เลย
พอเขาอ้วนมาตลอดชีวิตป่ะ
ใช่ พอเขาอ้วนมาตลอดชีวิตหนึ่งเลยสองคือผมรู้เลยว่าเขาไม่พอใจในตัวเองอืมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมชี้ให้เขาเห็นว่าพี่นี่ดูนะดูนี่นะเนี่ยซิกแพคพี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคือชี้ลูกซิกแพคของเขาอ่ะว่าคือเนี่ยมึงแม่งซิกแพคออกมาแล้วแล้วนี่คือเส้นเลือดแบบเฮ้ยโค้ชแบบแม่งเงาหรือเปล่าเฮ้ยมันเป็นแบบเออคือเกิดมาเขาไม่เคยเห็นซิกแพคของเขาไงเออพอแบบพอแบบไปชี้ชี้ปุ๊บเขาก็ไม่เชื่อแต่ปรากฏว่าพอเขาไปถ่ายรูป
อืม อืม
แล้วเวลาผ่านพ้นไปสักประมาณเดือนสองเดือนครับ
อืม
แล้วก็กลับมาดูเขาบอกว่าโหโค้ช แม่ง ผอมจริงว่ะลีนจริงว่ะมันแห้งจริงว่ะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับโค้ชฝ้ายแต่ทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องชั่วคราวที่แบบเออพอเราไปดูรูปปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีอาการแบบอ้าวจริงๆแล้วกูก็ผอมนี่หว่า
อืม ผอมเกิน
เออแต่มันก็จะมีคนอีกส่วนหนึ่งเลยซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นส่วนใหญ่ที่เขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนเพิ่มเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันคือคนที่แบบต่อให้เห็นรูปตัวเองผอมแค่ไหนเห็นภาพในกระจกตัวเองดูดีแค่ไหนแต่กลับไม่รู้สึกพึงพอใจกับมันเลย ไม่เลยอันเนี้ยบอกเลยว่าน่ากลัวสุดๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะนำพาไปสู่พฤติกรรมแย่ๆอีกหลายๆอย่างที่มันจะตามมาหลังจากนี้
อ่ะอันนี้เดี๋ยวขอตัดถามนิดนึงว่า
อืม
อย่างฝ้ายที่เป็นตอนนั้นถือว่าเป็น body dysmorphia disorder ไหม
ก็ไม่เชิงครับคือมันเหมือนแบบประมาณว่า
นอย
นอยไปเองนอยไปเองมากกว่าแต่คนที่เป็น
อ่า
body dysmorphia disorder จริงๆเนี่ยเขาจะ ไม่ชอบภาพลักษณ์ของตัวเองเลย
ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา
คือ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่างผิวพรรณต่างๆนานาคือเขาจะไม่รู้สึกว่าดีเลยแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นในกลุ่มของคนออกกำลังกายอย่างเราอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจหน้าตา
รูปร่างผิวพรรณ อืม
คือหน้าเหี้ยแค่ไหนก็ได้ <laughs> แต่ขอคุณดีไว้ก่อนเอออย่าง
เฮ้ยไม่ได้ดิหน้าเราต้องดีด้วยดิวะ
เอ้า ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายเราอ่าอย่างเช่นผู้ชายผู้ชายไม่สนใจว่าหน้าผิวพรรณจะก้านแค่ไหนสิวจะทะลักทะล้นมากแค่ไหนก็ตามแต่อัดยากันฉ่ำแล้วก็คือพยายามที่จะกล้ามใหญ่ที่สุดต่อให้ตัวเองใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็นสิบกิโลแต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กอยู่ดี
มาที่ผู้หญิงที่เขามองผู้ชายไหม
อืม
คือถ้าหุ่นดีแต่หน้า มันก็ไม่คือนะเว้ย <laughs> เออ
อ่าเงี้ยแต่ว่าถ้าผู้ชายเราอ่ะผู้ชายเราจะเป็นก็คืออ่ายิ่งปัจจุบันเนี้ยยิ่งมีอาการหนักขึ้นก็คือว่าไม่พอใจกับรูปร่างเดิมของตัวเองใช่ป่ะแล้วก็พยายามที่จะออกกำลังกายหนักขึ้นคุมอาหารมากขึ้นหรือว่ากินอาหารเยอะขึ้นใช้ยาหนักขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้มีรูปร่างที่แบบดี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 ขึ้นไปอีกและไม่เคยพอใจตัวเองณขณะนี้เลยถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบโหมหาโหดแล้วแบบล่ำแน่นปักแล้วก็ตามอืม
แล้วเราจะแยกยังไงคะระหว่างคนที่เป็นอ่าเนี่ยโรคอะไรนะ body dysmorphia กับการที่มี
อ่า body dysmorphia disorder
self esteem ต่ำ
อ๋อคือมันมันดูได้ง่ายๆครับถ้าคนถ้าคนที่มี self esteem ต่ำคือเขาภาพรวมของเขาอะมันจะไม่ดีเลย เขาจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจ เขาจะมีรูปร่างที่ไม่ดีสุขภาพไม่ดีใช่ปะเรื่องของการงานนู่นนี่นั่นอะไม่ดีเลยเนื่องจากว่าเขามีความมั่นใจที่น้อยมาก
อืม
อืมแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่ามากพอ ในขณะที่มันจะมีเส้นบางๆระหว่างคนที่เป็น body dysmorphia คือต่อให้ตัวเองทำดีมากแค่ไหนก็ตามทำดีมาแล้วทำดีสุดๆแล้วอะแต่ยังไม่พอใจ
แล้วจริงๆผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็คือออกมาดีแล้วด้วย
ไม่เคยพอ ผลลัพธ์ออกมาดีแล้วด้วยเออแต่ว่าไม่เคยพอครับมันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยตรงนี้ตรงที่ว่าคือคนที่มี
อืม
self esteem ต่ำหรือว่าหรือว่ามีความพึงพอใจตัวเองที่ต่ำเนี่ยนะครับ คุณภาพชีวิตเขาจะต่ำลงไปด้วย
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบเป็น body dysmorphia สังเกตไหมคนพวกนี้พยายามสู้ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะคือยินดีที่จะอดอาหารทีแบบทำ prolong fast แบบ สามสี่ วัน ห้า วันบางคนผมเคยเห็นนะครับทำ prolong fast คืออดยาวอ่ะเจ็ดวันก็มีนะเว้ย
อืม
เออทำตามด็อกเตอร์คนนั้นทำตามวิธีการคนนี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วน้ำหนักลงมาก็แบบฮ่าน้ำหนักลงมาแล้วน้ำหนักลงมาแล้วแต่ยังรู้สึกอ้วนอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม
เออเพราะว่าเขาไม่พอใจอะไรเงี้ยครับอืมนี่คือความแตกต่าง
อืม
อย่างเนี้ยนะครับไออาการเนี้ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแค่กลุ่มคนเล่นกล้ามเท่านั้นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเรื่องของความลีนใช่ป่ะเรื่องของความแห้งความร่องสิบเอ็ดความชัดเพราะว่าจะเอาไปขิงกันเองหรือว่าบางทีแบบเราเห็นในโซเออ
ใช่จะไปใส่จะเอาไปใส่บิกินี่จ้ะ
ใช่พอเวลาเวลาเราเห็นในโซเชียลปุ๊บโอ้โหคนนี้แบบหุ่นดีจังเลยคุณเบเบ้หุ่นดีจังเลยเฮ้ย
เออ อ่า
อเน็ตไอดอลคนนั้นหุ่นดีจังเลยเฮ้ยคนนี้แบบไหล่สวยจังเลยคนนี้คนนี้ท้องสวยจังเลย
อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อดอาหารตามเขาไปเห็นลิซ่ามาโอ้โหไม่มีไส้
โอ้ย <laughs> ลิซ่าอย่างผอม
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ ก็อย่างก็ก็แบบก็พยายามที่จะเป็นเหมือนเขาก็ไปอดอาหารออกกำลังกายหนักหน่วง
อืม
cardio เนิ่นนานยาวนานใช่ป่ะ
อืม
คือกลายเป็นว่ามันทำให้เรามีพฤติกรรมที่สุดโต่งในเรื่องของการดูแลตัวเองกลายเป็นว่าแทนที่ร่างกายจะดีขึ้นกลับมีภาวะที่แย่ลงและมันนำพาไปสู่โรคอื่นเช่น anorexia nervosa ก็คือโรคอะไรนะโรคคลั่งผอมใช่ป่ะนำไปสู่โรคบูลิเมียคือล้วงคออย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็จะเป็นโรคที่ตามมาหลังจากที่เราเป็น
อืม
body dysmorphia disorder อืม
อืม
นั่นแหละ
ก็คือเอาจริงๆอ่ะ จริงๆผอมแล้วแต่ก็คือยังไงก็คือผอมไม่ถูกใจตัวกูเองนี่แหละเออ
อืมใช่เนี่ยแล้วก็เอ่อถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยก็คืออยากกล้ามใหญ่เราก็จะกินใช่ไหม
อืม
กิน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 แบบกินโปรตีนกินไก่กินเนื้อกินข้าวคือกินจนแบบทะลักทะล้นนะจนกระทั่งมันมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอันนี้เราก็เจอกันอยู่เป็นประจำในโลกของฟิตเนสของเราแป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับแบบเนี้ย
แล้วถ้าสมมติว่าเราสำรวจตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นโรคนี้แล้วเงี้ย มันถือว่าเป็นโรคไหม
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็น body dysmorphia disorder คือมันเป็นอาการทางจิตแหละ
อ่า
มันเป็นเกี่ยวเรื่องของจิตใจแล้วอันนี้อาจจะต้องไปพบกับจิตแพทย์
อืมอืมอืม
เนี่ยครับมันมันแก้ยากแล้วถ้าเกิดว่ามันสุดโต่งจนกระทั่งกลายเป็น
อืม
anorexia แล้วสุดโต่งจนกระทั่งกลายเป็นบูลิเมียแล้วคือต้องล้วงคอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากลายเป็นแบบ binge eating disorder คือแบบกิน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 ไม่หยุดอย่างเงี้ย
กินไม่หยุด อืม
คืออันเนี้ยจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับจิตใจแล้วอันนี้คือต้องไปพบแพทย์
แล้วถ้ายังไม่ถึงขั้นที่เป็นแบบว่าบูลิเมียหรือว่า anorexia หรือว่าเอ่ออะไรนะ
อ่า
binge eating เออจำเป็นจะต้องไปพบแพทย์ไหมคะ
binge eating อ่า ถ้าเรารู้ตัวถ้าเรารู้มีสติมากพอใช่ไหมครับวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวคืออะไรรู้ป่ะ คือ ให้หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก่อน
มันยากไงเพราะมันแบบมันเป็นที่จิตไง
อ่าใช่
แล้วเนี่ยเราไถไถฟีดเนี่ยอุ้ยก็เห็นคนนู้นคนนี้หุ่นดีกันหมดอะไรเงี้ยมันอดจะเปรียบเทียบไม่ได้หรอก
อืม มันมันก็ต้องทำผมบอกให้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือโรคเนี้ยโรค body dysmorphia ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นโรคใหม่นะที่ยุคปัจจุบันเป็นกันเยอะขึ้นสมัยก่อนอ่ะไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะคือ
อืม เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าใน
มันก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร
ในโลกในโลกนี้มีคนหุ่นดีขนาดนั้นด้วยอะ
เออ ใช่แล้วก็คือดัชนีความสุขอ่ะของคนยุคก่อนอ่ะมันเยอะกว่าคนในปัจจุบันคนปัจจุบันอ่ะต่อให้เราหน้าตาดีแค่ไหนหุ่นดีแค่ไหนหรือมีฐานะที่ดีมีฐานะ หน้าที่การงานที่ดีแค่ไหนแต่เรากลับมีความสุขน้อยลงเนื่องจากว่าเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืม
เออพอทีนี้เปรียบเทียบปุ๊บเราไม่ได้เปรียบเทียบกับคนที่ต่ำกว่าเรานี่เราเปรียบเทียบกับคนที่แบบโอ้โหมีซุปเปอร์คาร์โอ้โห
อ่า
หุ่นดีมากเลยอุ้ยคนนี้เขาไปทำหน้าที่เกาหลีมาอู้คนนี้เขาสวยมากเลยคนนี้เขาผิวดีมากเลยคือมันมีคนให้เปรียบเทียบแบบเป็นล้านๆน่ะแล้วเราไถดูอ่ะถามว่าไถกันวันละ
อืม กี่ชั่วโมง
สิบยี่สิบยี่สิบนาทีเหรอไม่ใช่นะเว้ยคือแบบไถกันทั้งวัน
กี่ชั่วโมง
ใช่ป่ะไถกันทั้งวันมันก็เห็นอยู่เรื่อยๆยิ่งเราเสพติดอะไร ตัวของอัลกอริทึมอ่ะมันยิ่งสาดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาเราเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
เออเออเออ
มันยิ่งทำให้ข้อมูลพวกนี้มันท่วมท้นในสมองเรามันเลยกลายเป็นว่าเรา มีความผิดปกติในเรื่องของจิตใจไปในการที่เราแบบเหมือนมัวแต่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบคนอื่นอะแต่ถ้าเกิดเราทำตัวเหมือนกับคนสมัยก่อนคืออะ วันเนี้ยเราอยู่กับตัวเองเราพัฒนาตัวเองเราทำให้ตัวเองดีขึ้นเราทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขเราทำให้ตัวของเรามีความสุขแค่นั้นมันก็พอแล้วป่ะวะใช่ปะ
อืม
เออแทนที่เราจะแบบเราต้องแบบไปเหนือกว่าคนนั้นเราต้องกล้ามใหญ่กว่าคนนี้เราต้องลีกว่าคนนั้นคือบางทีอ่ะมันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นอ่ะไม่สำคัญมันไม่สำคัญว่าคุณจะมี body fat เท่าไหร่ ถึงจะมีความสุขมันไม่สำคัญว่าคุณต้องกล้ามใหญ่ขึ้นมากี่กิโลคุณถึงจะมีความสุขความสุขมันอยู่ข้างในใช่ปะคุณสามารถที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณได้โดยที่คุณมีความสุขในทุกๆวินาทีของการเดินทางของคุณใช่ไหมครับดีกว่าการที่เราไปสนใจว่าแบบคนนั้นเขาจะเป็นยังไงแล้วเราอยากจะเป็นอย่างเขาหรือว่ามัวแต่แบบมาโทษตัวเองว่าแบบทำไมไม่ลีนสักทีนึงทำไมหุ่นไม่ดีสักทีนึงบางทีอ่ะเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบโหแห้งมากๆก็ได้หรือไม่จำเป็นจะต้องแบบหน้าแบบหน้าเลี่ยมกริบบางคนเนี่ยคือเป็นนะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามครับ
อืม
มีสิวขึ้นเม็ดนึงคือจะบ้า
อ่า
อ่า
โอ้ยใครๆก็ต้องเป็นคือหน้าตัวเองอ่ะพอเวลาส่องกระจกอ่ะจริงๆอ่ะบางทีอ่ะสิวมันเม็ดแบบเม็ดเล็กนิดเดียวเนี่ยแหละ
อ่า
คนอื่นมองอ่ะไม่เห็นหรอกแต่เราอ่ะเราคนที่ส่องกระจกอ่ะเราจะเห็นมันทุกครั้ง เราจะเห็นมันชัดมากๆอย่างเงี้ยเออ
<laughs> อ่าเงี้ย อ่าอันนี้ก็คือเข้าใจอันนี้เป็น body dysmorphia นิดๆนะ
<laughs> นิดๆ <laughs> เออมันเป็นเองอ่ะ
อ่าแต่อย่างไรก็ตามคือถ้าเกิดว่าแบบมองในอีกมุมหนึ่งใช่ป่ะคือมันเป็นได้มันก็หายได้ป่ะใช่ป่ะมันก็แบบเอ้ยมันขึ้นมาแล้วทำไงอ่ะก็รักษามันไปก็ดูแลความสะอาดก็แบบอ่าแต้มยงแต้มยาว่าไปใช่ป่ะ
อ่าใช่ อืม อย่าไปแกะนะอย่าไปแกะ
เอ่อ ทีเนี้ยคือการที่เราเป็นอาการ body dysmorphia เนี่ยมันสามารถนำพาเราไปสู่พฤติกรรมที่สุดโต่งหลายอย่างได้อ่ะ
เช่น
ถ้าเอาเป็นในมุมของผู้หญิงก่อนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยหนึ่งเลยคืออดอาหารแน่ๆสองคือ
ล้วงคอ
พึ่งยา
อ่า
พึ่งยาลดความอ้วนพึ่งยาผอมซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอยาพวกนี้แม่งโคตรเยอะเลยล่าสุดนี่คืออ่าอะไรนะเขามีการประกาศออกมาใช่ไหมว่ามันจะมี นักอ่ามันจะมีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งเขาจะมาขายยาที่เกี่ยวเรื่องของการเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์
อืม
อ่าตัวของ ที สี่ ตัวเนี้ยคือเอามาให้คนที่เป็นลูกค้าเขาซื้อกินเงี้ยปรากฏว่าพอกินไปกินมาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอันนี้คือโดนส่งโดนส่งฟ้องได้นะครับโดนแจ้งความได้นะครับสำหรับคนที่ขายอยู่นะครับผมดังนั้นระวังให้ดีเนาะนะครับ
ก็คือขายยารักษาโรคไทรอยด์แล้วมาบอกว่าเป็นยาลดความอ้วนเงี้ยเหรอ
เอออะไรประมาณนั้นใช่ก็สามารถส่งฟ้องได้สามารถที่จะแจ้งความได้อันนี้เอางี้ดีกว่าเงี้ยครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้บริโภคแล้วเราเห็นว่ามันมีคนแบบเนี้ยเอาของมาขายอ่ะอันนี้คือบอกเลยว่าอย่าไปซื้อนะครับอันนี้คือเป็นอันตรายมากๆครับเพราะว่าถ้าเกิดยาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์อ่ะอันนี้คือผมบอกเลยว่ามันนำพาไปสู่หายนะเนี่ยซะเยอะแม้แต่นักเพาะกายเองอ่ะแม้แต่ตัวของคนที่แข่งขันตัวตัวของคนที่ประกวดเองอ่ะ
อ๋อ อืม
มีมีเยอะมากนะที่ไม่กล้าแตะยาที่เกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์เช่น ที สาม หรือว่า ที สี่ พวกนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวของ ที สาม ครับเพราะว่าไอ้พวก ที สาม พวกนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง ที สาม พวกนี้นะครับมัน กระตุ้นการเผาผลาญสูงก็จริงแต่มันเผาแม่งหมดเลยอ่ะคือเผาทั้งไขมันเผาทั้งกล้ามเนื้อและที่สำคัญเลยคือมันทำให้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ในอนาคตได้ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเจอยาอะไรลักษณะนี้ก็ไม่ควรไปแตะต้องมัน
ก็เอาจริงทางลัดทุกอย่างไม่ดีไม่ดีไปซะหมดแหละ
ใช่หรือว่าบางคนก็ไปซื้อยาชื่อ
อืม
ดี เอ็น พี มา ดี เอ็น พี ก็อันตรายเหมือนกันก็จะมีรายงานว่า
อันตรายมากมีรายการมีคนตุย
มีคน มีคนตุยเยอะนะครับทั่วโลกมีคนตุยจาก
เออเออใช่ใช่
ดี เอ็นพี เยอะมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับก็ในบ้านเราก็จะมีคนขาย
อืม
ดี เอ็น พี อยู่อ่านะครับแล้วก็ยาลดความอ้วนต่างๆนานาที่แบบเขาไปขายกันสนั่นหวั่นไหวอันเนี้ยคือคนที่เป็น
อืม
คนที่ไม่พอใจในภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ย
ก็คือมีเรื่องสุดโต่งสองอย่าง
ใช่
อืม
ก็คือเรื่องของอาอดอาหารเองหรือว่ามี
กินยาลดความอ้วน
อ่า
ของผู้ชายก็น่าจะคล้ายๆกัน
ประมาณนี้ ของผู้ชายก็คล้ายๆกันครับแต่ของผู้ชายถ้า
อาการสุดโต่งของผู้ชาย
อาการสุดโต่งของผู้ชายในยุคปัจจุบันนะครับไม่ใช่เรื่องของการอดอาหารแต่กลับเป็นเรื่องของการกิน
กินมากเกินไป
อืม กินมากกินเยอะเพื่อให้ตัวเองกล้ามใหญ่กินอาหารเสริมเยอะเกินไปอย่างเงี้ยออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งยกหนักมากเกินไปหรือยกเวทเนี่ยเล่นเวทนานมากเกินไปหักโหมมากเกินไปอันนี้คือเราก็จะเจอบ่อย
ก็อยากจะกล้ามใหญ่เร็วๆนะโค้ช
อยากกล้ามใหญ่อยากจะเหมือนเน็ตไอดอลอยากจะเหมือนบากิเอาว่าไปใช่ป่ะเอออย่างเหมือนบากิแล้วก็มันก็จะมีคนที่เดินเข้าสู่เส้นทางของการใช้ยา
เออ อยากเหมือนบากิว่ะ เออ เพราะว่าแค่อยากตัวใหญ่เหมือนบากิ
ถ้า ใช่ซึ่งเส้นทางของการใช้ยาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้อ่ะใช้อย่างอ่าเราสามารถควบคุมมันได้แต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบสายรีบ พวกที่เป็น body dysmorphia ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบไม่พอใจกับกล้ามตัวเองเพราะงั้นกูก็จะอัดเข้าไป
อาบยาแม่งเลย
อาบแม่งเลยคือดันเทสเข้าไปแบบแบบเทสดันเทสโทสเตอโรนเนาะแบบเกินพันมิลลิกรัมอย่างเงี้ย
อืม
ใช้ตัวของยาตัวแรงๆเลยเนี่ยในโดสที่สูงเลยใช้อินซูลินใช้ ไอ จี เอฟ วัน ใช้ Human Growth Hormone คือใช้แม่งทุกอย่าง
ใช้แม่งทุกอย่าง
ใช้ทุกอย่างแล้วก็ใช้ในโดสสูงด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
หนึ่งเลยคือปัญหาสุขภาพอะ
ตามมาแน่
ตามมาผมบอกเลยว่ามันมาแน่ๆแต่มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการใช้ของคุณว่าคุณจะใช้มันนานแค่ไหนแต่แน่นอนว่าไอยาพวกนี้นะครับถ้าเกิดใช้ในปริมาณที่สูงมากมันเป็นระเบิดเวลา
ๆเออ อืม อืม
เพราะว่าโปรทุกคนที่แข่งมิสโอลิมเปียเขาก็เจอปัญหานี้ทุกคนโปรแต่ละคนก็จะมีหมอที่ดูแลตัวตัวเขาเองอยู่ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดาและไม่มีหมอมาดูแลนะครับมีแค่โค้ชของคุณที่แบบคอยป้อนยาให้คุณเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่ามันมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับในอนาคตว่าแบบเออเราอาจจะต้องมาจัดการเรื่องของสุขภาพเราเยอะหน่อยความดันโลหิตสูงเป็นเรื่องของโรคหัวใจโตหรือว่าโรคหัวใจห้องขวามันหนาตัวเกินไปซึ่งถึงตรงนั้นเนี่ยมันแก้อะไรไม่ได้แล้วไงเออมันต้องทำใจอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยก็คือจะเป็นในฝั่งของผู้ชายที่แบบเป็นพฤติกรรมสุดโต่ง
ทำใจ ทำใจ พฤติกรรมสุดโต่ง อืม
อืมหรือ บางคนอยากแห้งมากอยาก lean มาก cardio ทิ้งแบบโหยนะแบบเป็นบ้าเป็นหลังอย่างบ้าคลั่ง
ซื้อยา ซื้อยาขับน้ำขับฉี่มากินอย่างเงี้ยอันตราย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยก็จะเป็นหนทางที่บอกเลยว่าทางเราก็ไม่ได้แนะนำหรอกแต่ถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีอยู่มันมีอยู่จริงในสังคมแต่ว่า
ไม่แนะนำเลย อืม
ถ้าเรามัวแต่
โลกสวย
โลกสวยอะนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับบอกเลยว่าถ้าวันนี้นะ
อืม
คุณรู้ตัวว่าคุณรู้สึกว่าไม่พอใจในตัวเองเนี่ยนะครับอยากให้ลองย้อนดูตัวเองในกระจกใหม่ ว่าตอนเนี้ยตัวเองเนี่ยเดินทางมาถึงตรงไหนแล้ว ควรต้องยินดีกับทุกๆความสำเร็จที่เราได้จากการดูแลตัวเองเช่นหนึ่งเลยคืออะไรป่ะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเดิมทีคุณเคยน้ำหนักร้อยกิโลสมมตินะแล้วคุณสามารถลดน้ำหนักลงมาได้เหลือเก้าสิบเก้ากิโล
small win นะ
small win นะเว้ยคือแบบการที่เราทำ
อืม
small win อ่ะการที่เราแบบมีชัยชนะแบบเล็กๆอ่ะแต่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะทำไปสู่มันจะนำพาเราเราไปสู่ big win มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้เรามัวแต่แบบโอ้โห ไม่พอใจสักทีนึงอ่ะต่อให้เราชนะ
ทำไมลดโลเดียวเองวะ
เออต่อให้เราชนะบ่อยแค่ไหนก็ตามแต่แบบเราไม่มีทางที่จะ
<laughs> เออ
มีความสุขได้เพราะฉะนั้นเราควรมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวที่ลดลง
อืม
body fat ที่มันลดลงมาได้อ่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าชนะแล้ว
อ่ะ หรือกล้ามที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
เออกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นมาแบบครึ่งกิโลกิโลนึงโอ้โหนั่นก็คือเยอะมากแล้วถือว่าเยอะมากแล้วครับหรือว่าการฉลองหรือว่าการที่รู้สึกดีกับตัวเองกับการที่แบบเราสามารถพาตัวเองไปในสวนสาธารณะหรือไปที่ยิมได้ในทุกๆวันสี่วันห้าวันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณแล้วเออนะครับส่วนเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยนะครับมันเป็นของแถม
อืม เยอะ เยอะเยอะเยอะ อืม
จากพฤติกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วก็การที่เราอยากที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเนี่ยนะครับเราเพียงแค่ดูว่าเอ้ยจากจุดเนี้ย เราจะไปในจุดที่ดีขึ้น มี body fat ที่ลดลงหรือมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยทำอย่างไร ไปทีละ step ไปทีละ step แต่ว่าการแบบพยายามที่จะกระโจนขึ้นไปแล้วแบบไปให้เหมือนคนอื่นหรือว่าไปในเหมือนไปให้แบบเหมือนภาพที่เราตั้งไว้ในหัวเลยเนี่ยบางทีอ่ะมันเป็นอะไรที่ ไม่เป็นธรรมชาติและไม่ practical
ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนใจร้อนอยากจะสวยเร็วอยากจะกล้ามใหญ่เร็วๆอะไรเงี้ยอืม
อืม ยุคอินเทอร์เน็ตอะเนาะมันก็คือเราก็อยากที่จะ เขาเรียกสำเร็จไวเพื่อจะเอาไปโชว์
เพราะบางทีเราเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ภาพที่เราเห็นอะเบื้องหลังอะเขาทำมาต่อเนื่องยาวนานขนาดไหน
<laughs> ใช
กว่าที่เขาจะแบบมีหุ่นแบบนี้เนาะ
่ ใช่บางคนทำมาเป็นสิบปี
มันไม่ใช่ว่าแบบว่าเออมันไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยออกกำลังกายสามเดือนแล้วมันได้เลยทันทีแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็
ใช่ อืม
สรุปก็คือจะต้องมองทุกอย่างแบบความเป็นจริง
มองตามความเป็นจริงครับแล้วก็
ไม่เปรียบเทียบ
กลับมาดูที่ใจของเรานะครับพยายามไม่ใช่พยายามดิต้อง
อืม
ทำให้ตัวเองอ่ะมีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขในการลงมือปฏิบัติ มีความสุขในการเลือกอาหารที่เราชอบ ไม่ใช่ว่าเอ่อมีเอาใหม่ มีความมีความสุขในการเลือกอาหารที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยนะครับ อันเนี้ยคือผมเชื่อว่าจะเป็นอะไรที่ยั่งยืนมากที่สุด เพราะว่าชัยชนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแค่แบบแค่ครั้งเดียวใช่ป่ะ ในเรื่องของการที่มีรูปร่างที่ดี มันคือการที่แบบพอคุณได้รูปร่างที่คุณต้องการแล้วใช่ป่ะ
คุณต้องเมนเทนนะจ๊ะ
คุณต้อง maintain และคุณต้องต่อยอดไปใช่ป่ะครับ
อืม
ในทุกๆวัน มันเป็นเกมที่คุณจะต้องเล่นตลอดชีวิต
อืม
อืม มันไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย วันนี้สำเร็จแล้ว มีหุ่นดีแล้ว กูเลิกเออ
เลิกแล้วเลิก
แล้วก็ไปถ่ายรูปลงโซเชียล ถ่ายคลิปวิดีโอลงโซเชียล
เฮ้แล้วก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม
อ่า แล้วกลับมาอ้วนเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ work นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเอง เอ่อ ไม่ว่าไม่พอใจกับภาพลักษณ์ของตัวเองสักทีหนึ่ง ผมบอกเลยว่าคือทุกๆคนนะครับ มันมีความสวยงามของตัวเอง มันจะมี body type ของตัวเองอยู่นะครับ เชื่อไหมว่าวันนี้ คุณอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับ ที่เขากำลังมองคุณอยู่นะครับ บางทีเราอยากจะหุ่นเหมือนบากิ แต่คนในยิมอ่ะ คนในยิมอ่ะ กลับมองเราแล้วแบบอยากจะหุ่นเหมือนเรา
บากิมันคือตัวการ์ตูน
ก็เคยเจอกันบ่อยๆ
มันไม่ใช่คน
เออ มันไม่ใช่คนโอเคป่ะมันไม่ใช่คนนะครับ
ไม่ใช่คน
หรือบางทีอย่างอย่างโค้ชฝ้ายอย่างเงี้ย เดินอยู่ในยิมเนี่ยแบบเหมือนมีร่องสิบเอ็ดอยู่อ่ะ ก็จะมีคนมาชม แล้วก็แบบมาชื่นชมแบบ เฮ้ยอยากมีหุ่นเหมือนโค้ชฝ้าย หรือบางทีแบบทำคลิปลงไปอ่ะ อยากมีหุ่นเหมือนโค้ชฝ้าย แต่โค้ชฝ้ายก็รู้สึกว่าจะอยากมีหุ่นเหมือนฉันทำไมในเมื่อแบบฉันรู้สึกว่าคนอื่นเขาดูดีกว่าฉันอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายคือขอให้เราเป็นตัวเรา
เออ อืม
แล้วก็มีรูปร่างที่ดีสุดในเวอร์ชันของเราเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถเป็นไอดอลของคนอื่นๆได้แล้วเนาะใช่ไหมนะครับ
อืม
ดังนั้นนะครับผมก็ให้พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็ทำทำให้ทุกวันของเราเนี่ยนะครับผมมันมีคุณค่าแล้วก็มีความสุขมากที่สุด แค่นั้นผมว่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตของเรา แล้วก็เรื่องของรูปร่างของเราด้วยเช่นกันจะได้ไม่ต้องเจอกับความเสี่ยงของสุขภาพต่างๆนานาเนาะนะครับ
ใช่แล้ว
โอเค ยังไงวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย